ไม้ดอก ไม้ประดับ สวนน้อยในบ้าน ต้นนกน้อยนำโชค หรือต้นนางกวักสาลิกาลิ้นทอง ลักษณะทั่วไป เป็นไม้อวบน้ำ สูง สองถึงสาม เมตร กิ่งรูปทรงกระบอก สีเขียว ผิวขรุขระ มีน้ำยางสีขาว ใบประกอบแบบขนนก มีใบย่อยสองคู่ เรียงสลับ รูปไข่ถึงรูปรี กว้าง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ปลายมน โคนเบี้ยว ขอบเรียบ แผ่นใบสีเขียวเข้ม ใบอ่อนมีรอยด่างสีขาวปนชมพู ช่อดอกแบบช่อกระจุก หนึ่งถึงสาม ชั้น เกิดที่ปลายกิ่ง ใบประดับรูปไข่ ปลายเรียวแหลม ขอบเรียบ สีชมพูปนเขียว กลีบดอกลดรูปเหลือเพียงเกสร รูปทรงคล้ายนก เกสรเพศผู้รวมกันอยู่เป็นกระจุก เกสรเพศเมียเอนลงด้านล่างคล้ายหาง การดูแล ชอบดินร่วน ชอบแดดร่มรำไร ต้องการน้ำปานกลาง การขยายพันธุ์ เพาะเมล็ด และการปักชำกิ่ง ต้นนกน้อยนำโชค หรือต้นนางกวักสาลิกาลิ้นทอง จุดเด่นของนกน้อยนำโชค คือดอกของมันจะมีลักษณะคล้ายกับนกตัวเล็กๆ ที่โผล่ออกมาจากใบประดับสีชมพูอมแดงคล้ายกลีบดอกไม้ จากลักษณะดังกล่าวทำให้มันถูกเรียกว่านกน้อยนำโชค นอกจากชื่อมงคลที่ถูกตั้งจากลักษณะเด่นแล้ว นกน้อยนำโชคยังถูกมองว่าเป็นต้นไม้มงคล เนื่องจากมีความเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วจะช่วยเสริมในบ้านโชคลาภ ค้าขายกิจการรุ่งเรือง นำความเป็นสิริมงคลมาสู่ตัวเองและครอบครัว ทั้งยังช่วยให้เงินทองไหลมาเทมาอีกด้วย ท่านใดชื่นชอบความสวยงาม และชอบสะสมไม้มงคล ควรมีไว้ประดับสวนในบ้าน ต้นนกน้อยนำโชคสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายไม้ดอก ไม้ประดับทั่วไป ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและความรู้จากอินเทอร์เน็ต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ.